เราอะ
เตรียมแล้ว
มันช้าเลย
อันไหน
อัน
เดี๋ยวว่าเขามา
ซีแล้ว
เออแบบ
ว่าต้องกดเมื่อกี้นี่ไหม ก็ชอบมีลาคนบางทีเขาไม่ได้ดังปานนั้นเขาอยู่เขามึง40
ใน Facebook แจ้ง
คนอย่างไรอยู่
ใน Facebook แจ้งเตือนแน่ให้โอกาส Facebook แน่
แมนมันก็บ่แมนขอเบิ่งตาผู้เดียวเนาะ
วันนี้แบบหน้ากล้องสดตัวนี่กล้องสดดูผิวพรรณสิ
สวยมาก
<laughs>
แม่นกสวยมากผอมมาก
วันนี้คุณแม่อยากมาพัทยาคุณแม่ตามมาหาใครนี่
ตามหาคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
ซอฟพีซ
สอบพี
แมนอย่าไม่เห็นเล่าเลยว่าพาแม่มากินข้าวหน่อยแต่
สวยเซ็กซี่
ตัวเปื่อยแล้วตัวเปื่อยแล้ว
ยังล่ะเห็นมันโป่ยปวดน้ำผม
มันตึงเข้าใจว่ามันหลุดออก
หอมอยู
ตั้ง่แต่ทำเล็บมาเหมือนคนเป็นง่อยน่ะใส่กระดุมก็ไม่ได้น่ะอีหลีสังเกตไหม สังเกตไหมเหมือนเราเป็นง่อยไหม
แมน
แม่ต่อเหรอ
เขาหยิบอีหยังบ่ได้ไหม
มันไม่ชีเบรกนะ
ไซตัน
อะไรนะ อันนี้อะไรนี่
ไซตันสองอันสองอัน
อ่ะ
สายตาของฉันจะ
ปักเป็ดทอดหนึ่ง
ดองแดงค่ะแม่ ปลาเป็ด
มันล็อกประตูรถที่บนัดล็อกประตูรถเด้อ ล็อกประตูรถเนี่ย
พอรถหรือยัง พี่น้องไก่ย่างมาเด้อ ไก่ย่างอ่ะไก่ยกคุก
อุ้ยเหมือนเป็นง่อยนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ใส่ได้ไหมนี่
นะ
ใส่กระดูกกันยาก
พูดกับไทยไปเลยพูดกับไทยแบบเบื้องหลังไปเลย มันจะหลายกองปวดมันจะยิน
จึงเป็นง่อยไหม
ได้ไหมคะ
มุเจ้าบางลูกอันนี้ยังก็
ไก่ครับไก
ร้านนี้จำห่น่ายอย่างนี้
เอานี่
ซอพีชยกพก
ไอ้เมื่อนี่ยังนี่ทอดยังนี่
อันนี้ไส้จ้ะ
ไส้ตันค่ะ
ไส้ดิบ
เหรอ
ใส่ แล้วก็
ตำดองแดง
ดองแดงอย่างนี้อย่างแนว
เส้นดองแดงครับ
เป็นดองแดง
รวม
ทะเล
หอยแครง
รวมทะเล
แล้วก็กุ้งสด
ปลาหมึก
อย่างนี้ หูหมูบ่
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก
หมูมีอยู่ในนี่
ทะเลค่ะ
ทะเลทำไมหมูยอ
หมูทะเล
แล้วแต่
ที่ลายเนี่ยสูตรแบบมา
โชว์ก่อนโชว์อีกแล้วเร็ว
ตำมันก๋วยเตี๋ยว
อัน
ตำ
เรือ
นี้ยังนี่
เส้นเล็ก
ตำเส้นเล็ก
ตำเส้นเล็ก
เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปตำได้นี่
บอก
แม่ซีเมืองเสียบ
มันก็ไม่ได้ผิดนะช้อนกลาง
ไม่ผิดไม่ผิด
เคยกินยัง
เคยกินอยู่
ก็
ไปกินร้าน
ช้อนกลางมากหรอบอก
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
อื่นไง กินร้อนช้อนกลาง
นี่เอานี่เอานี่ก๋วยเตี๋ยวยังไง
โอ้ย บาดไปดื้อมันนะคือไปได้บ้านไม่ช้อนกลาง
นี่
มีทุกที่
นี่ไงมุเจ้านี่ ก็เส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวห้าวนอกแล้วก็จะมีอะไร ก็เหมือนตำส้มตำนั่นแหละแต่ไม่ได้ใส่ส้มตำแล้วก็ใส่เส้นใส่ผักใส่ยังอยากใส่ไปก็ใส่ไปไม่เจ้าแล้วก็มี นี่ค่ะ ปูอัดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเมื่อยหลายเอาช้อนกลางเนี่ย จะไปกรุงเทพต่อใช่ไหม ลอง
อะไรเนี่ย เมื่อก่อนไปหาน้องอะไรนี่
อ่านเนี่ย
บอกเลิกกับเห็นมันหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยแห้ง
ก็เลยจะรู้ ได้เลย
ถ้ายังหนูไปกินข้าวถ้ากินข้าวแล้วมันสิอิ่มเร็ว
ไม่บอก
ถ้ากินข้าวฉันก็สู้ต่อไม่ได้ไง วันนี้ก็มาหลายคนจากแม่แซม
เนี่ยแม่ มันเป็นแค่ผม
มาเดียวน้ำตาลโอ้น้ำตาลนะแม่
ไม่เทียมยกโค
สกายแ
มือนี่ของน้ำมาอยู่
ม่แซมยกรถ แล้วก็
อย่างยกรถ
แบบนั่งแล้วยกรถยกล้อนะ
ยกโคก็ยกรถบ่ นี่ไส้กรอบมาก
ลูกถ้าไม่กินก็ไม่ค่อยมาร้านนี่นั่น
อุ้ยบังไหมเนี่ย
จริงใส่มันไงได้แต่มาถือความหอนบ้าง คนร้ายหลำจอม
ไก่อร่อยมาก
เขาจะให้ดีอยู่นะ นี่ยัง อีกไป
อะไรกันบ้างอะไรกัน ทอดจัดเด้
กินแล้วก็ไปกรุงเทพบ่กรุงเทพเบิ่งเล็กน้อย
ซ้อมกรอบ
มีแล้วตา โอ้ยกินอย่างน้อง
เนี่ยตา
ปักให้แน่
ยกไปเลย ดูขาหนูไปหัน ดองแดงมากแม่เบอร์อยู่
แล้วไปดูศิลปินซ้อมเหมือนกันแล้วฉันก็จะไปอยู่โรงแรม ฉันนัดใครไว้ไม่ได้นะใครไว้จ้ะ
คือมันขึ้นเลยมันสีโรคตัวเผา
ไปยืนที่ ไปแล้วมันเต็มหมด
ไปยืนเต็ม
ที่เป็นอย่างอันเขาตัวไอ้รุ่นไม่เขาได้เกิดแน่
เอาฉันก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะเธอ
<laughs> คุณแม่พาไปหน่อยสิ
ฉันไม่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหรอ
แม่พาไปหน่อยสิ
เขาให้กัน
เอาให้มาด่ามาอยู่
ติ๊กต็อก บาง
มายัง
ว่า ไปนั่นล่ะ จริงๆเนี่ยแอบไปแล้วล่ะแต่แค่ไม่ถ่ายให้คนดูบางห้องบางห้องไปเมื่อมันแล้ว
ป้าโฮเป็นไงบ้างแม่
ก็
เขาเปลี่ยนวิ่นแล้วบอกภรรยาน่ะ
ไป แต่นั่งตรงนี้
รับตาไปก็จะห่วง
เดียว
คุณแม่หลับตาก็ต้องไปถูกนะภรรยาน่ะ
แค่มีตังค์อ่ะเขาให้เรานั่งอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าไม่มีเงินเขาก็ไปให้นั่งจ้ะเขาเปิ้นเขาลานนะจ้ะ พี่อียม กัน เขาจะมาเจ้าสั่ง ฉันจะไปละ ไปใส่ ก็ได้ตกมีเงินแม่ ที่ใต้ไปสั่นแต่ก็ครอบครัวไป บาร์โฮสน่ะมีแต่ในไอ้ชายหาดบ่มีวน อยู่ห้องมีบาร์โฮสมา
พี่เดียว
เอาไปหาดบ่มีฝรั่งบ่มีคนไทยบ่มีหยังเลย
เขาเบื่อแล้วทหาร เบื่อมากไปทหารเนี่ย
นี่เด็ก ก่อนจะไปโพสทหารหรือเปล่าสี่สี่สี่หา
ฮอดกับบ่มีคนไปฮอดฝนตก
บ่มีเรื่อง
มาสิไปหาเงินจักบาทยืนไปก็บอกว่าฝนมันตก
บ่มีบ้านหมด
ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้คน
บ่ผมมันตกบ่มีคนฉันถามคนในพัทยาแบบเศรษฐกิจมันย่ำแย่ไง ใส่ซอนบราเดอร์นี่ขออนุญาต ใส่ประดับดึงไงนะ
นกรถ
มันเยอะมันกินไม่ได้ดึงนะ
ไม่มีสาเหตุ
ดูไหนคนเนี่ย
มันก็มาตัดมานี่นะ แล้วซะ
กินให้หมดค่ะแม่โปรตีน
ตัวเก่าอ่ะ อยู่บ้านไม่กินมือเจ้าเอ้ยกินน่ะกินได้หลาย ว่ากระดาษอย่างเงี้ย
อร่อย
ทิชชู่
ของเพลงมันจะเป็นยังไง ไม่ดังขึ้นยังขึ้น เจ็บเริ่มเวลาประทันเนี่ย
แล้วเดี๋ยวก็บอกเปิดเพลงไทยเนาะ
ลงแล้วเช็คเล่น
ขา ไม่เป็นไรฮะ
มันก็ยัง
คุณผู้ชม
ไปกินกะทิประแดงเหรอ
ของร้านเขาหลาเขามาขาย
เอาแมน แต่กินแล้วมันสิจะเศร้ากินไม่ได้ สติอยู่จ้าในการบอกฉันก็ได้ พี่ก็เกือบไปทุรีบแล้วหัน
แม่มีสติมากค่ะ
ตำจอกมาเดียว
ติดแล้วติดเบียร์ไหมนี่เขาว่าอยู่
ใคร
ต่อ
แล้วไงอ่ะ
เอาตอบสิ
แล้วไงอ่ะ
แม่สวัสดีครับ เอาเพื่อนอะไรครับ ตอบคอมเมนต์เร็ว
ติดเหรอ ถ้าติดเราติดเบียร์ เขาจะไปซักหรือบอก ทำหน้าเป็นเดือนน่ะก็ทำมาแล้วฉันจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์จะไม่ตายเหรอ
เออ
ยอมรับว่าเป็นคนชอบดื่ม แต่ว่าข่อยกับบ่ได้ขนาดจนว่า สั้นสิเข้าใจปะ เว้ย สิบ้าบ่มันก็ติดเหล้าจ้ามันก็ติดเหล้าก็ต้องสั้นจ้า
เห็นเงินเดี๋ยวทันบ่
ยอมรับว่าดื่ม สั้นก็ติดเหล้าอีกจ้า แค่มีสาแล้วมาปิดสองแล้ว
ได้อยู่แม่พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดอีกพูดอีก
บอลโนดบอลโนด
นบ
จังหวัดซื้อแบนตามาฝากเนี่ยพี่ตาสิงคโปร์นะ
อะ
เพราะว่าซื้อแบนตาสิงคโปร์บาทแน่
ซื้อแว่นตามาฝากนะตอนนี้ใส่ของมูอยู่เนี่ย ให้ฝากไปฝากแม่หรือฝากเธอ
ฝากทุกคนเหนือ
ฝากฉันนี่ก็แหลกบิ๊กว่าต่อมีแหลกบิ๊กมีหลายแล้ว ฮะกินข้าวอยู่พัทยา อยู่ข้างขวา คนเยอะมาก
ลูกเขยนั่นลูกเขยนั่นน่ะ
ใคร
บอลโนดน่ะลูกเขย
ที่บอกหลายบิ๊กใจ อยากได้อยู่
ลูกเขยรวย
ที่สิหัวจุ่มกันเนาะ เป็นตะไคร้มุ่นเนี่ย
ว่าจุ่มกัน
มากเดี๋ยวไม่ได้มากเงินเลยมากกินเรา
มากินเรา แม่หัวจะมาขึ้น เพิ่งไปเห็นเจ้าของไทยวิดีโอ โน้ตน่ะเป็นเสือพยาบาล เสือกำนัน ส่วนแม่เป็นอันกสมอง แบง เป็นกส กำลังเริ่มสิจกตากันนี่แหละ เขาก็ถ่ายวิดีโอสั่นนะ กระมวลเนาะ ตัวน้อยเรียกว่าอ่านไม่ได้ดอก ซื้อบรรตามาฝากเด้อ เอาผู้บ่าวมาฝากแน่
เอาไม่ไปเอาผู้บ่าวเวียดนามแล้วบอกแม่
เอาหมด
เออ
เอาไป
มันไหนไปเวียดนามนี่
วันที่ 10
มันไกลมือหรอปะ